อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะ ไปทงไปเที่ยวที่ไหน หรือจะไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ครับ นอกสถานที่นอกบ้านนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสมัยนี้นะ พัดลมพกพานะครับผม นี่โอ้ นี่ขนาดแค่ระดับสามนะเนี่ย โอ้โห เย็น โอ้ คือวันนี้มามีโอกาสมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับ โอ้โห นี่ขนาดไม่ได้เดินลงไปดูภาพเขียนประวัติศาสตร์นะ ยัง เหนื่อยแล้วก็ร้อนเหมือนกันเนาะ นี่ได้พัดลมตัวนี้ โอ้โห เขามีสายห้อยคอมาให้ด้วยอ๋อ ก็จะใช้เป็น เสียบชาร์จเขามีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นสายชาร์จเนาะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สังเกตดูโอ้ยลมเขาอ่ะ โหสุดจริงครับระดับสามนี่ก็เย็นแล้วนะครับ save แบตเตอรี่ไปในตัวด้วย หรือเผื่อบางท่านบอกว่าไม่อยากจะห้อยคอนะครับ เกะกะอย่างงู้นอย่างนี้นี่ สายเขาเป็นแบบตะขอปลดเร็วปลดออกเลยครับ นี่สมมติว่าผมจะเหน็บด้านหลังนะ อ่าผมก็จะเหน็บเข้าที่ นี่ครับเข็มขัดด้านหลังเลย อ่าเหน็บไว้แบบนี้ แล้วก็เอาชายเสื้อเรานี่ครับ เหน็บไปที่ตะขอตัวเหน็บด้านนอกเขาจะมีตะขออยู่สองฝั่งนะมีด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ อ่าเหน็บเข้าไปแบบนี้ครับผม นี่ นี่ ลมมันก็จะเป่าเข้าไปในเสื้อเราครับผมระบายอากาศระบายความร้อนในร่างกาย โอ้ เนี่ย เออ โอ้โหวันนี้มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติผาแต้มครับอืม คิดว่าจะมีลมเย็นๆไม่ค่อยเย็นเลยนี่ได้พัดลมตัวนี้ช่วยครับผม พัดลมพกพาตัวนี้ นี่ขนาดเปิดแค่ระดับกลางๆเท่านั้นเองครับผม ดูดิ โอ้โหเย็นเข้ามาในนี้เลย <laughs> โอเคเลยเนี่ย พกพาสะดวกครับเอาไป ได้ทุกที่เลยครับผม ใน กรณีที่จะ ห้อยคอนะครับโอ้ยดูดิสังเกตลมเป่าที่เสื้อดูนี่ โอ้นี่แค่ระดับกลางนะ ฮะ โอ้ยเย็น อ๋อแล้วยังมีเปิดไฟฉายได้ด้วยนะครับผมเวลาที่เราจะจะใช้เป็นไฟฉายยามฉุกเฉินนะกดค้างตรงนี้อีกทีหนึ่ง ไหน <laughs> เออเอาไว้เป็นไฟฉายยามฉุกเฉินได้ครับผม กดค้างไว้อีกทีก็ปิดไฟฉายนะครับ สามารถใช้ไฟฉายพร้อมกับเปิดพัดลมไปด้วยได้เลย โอ้ยเย็นอ่ะ